สวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในรายการ Inten รายการที่จะทำให้ทุกท่าน Inten ไปกับโลกของธุรกิจการเงินและการลงทุน วันนี้อยู่กับผมบิ๊กสุพนัท วันนี้อาจจะเป็นหัวข้อพิเศษก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเพื่อนเนี่ยนะครับพอดีเริ่มสนใจที่จะเข้ามาลงทุนนะครับแล้วก็ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับวิธีการทำ DCA นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของ DCA นะครับในมุมมองของผม แบบส่วนตัวนะครับว่าผมมองยังไงผมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการทำ DCA และผมจะมาอธิบายด้วยว่า DCA แล้วคืออะไร ทำไมต้อง DCA แล้วการทำ DCA เนี่ยสามารถเลือกสินทรัพย์ประเภทไหนได้บ้างและควรเลือกอย่างไร และเหมาะกับใครและข้อควรระวังในการทำ DCA นะครับวันนี้นะครับฟังดูแล้วก็อาจจะเยอะนะครับแต่ว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงและความเสี่ยงจะลดลงได้ก็ต่อเมื่อเรามีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น นะครับถ้าเข้าใจแล้วนะครับมาเริ่มที่ หัวข้อแรกนะครับ DCA คืออะไร DCA นะครับย่อมาจาก Dollar Cost Average คือเป็นการที่เราซื้อหุ้นหรือซื้อกองทุนหรือซื้อสินทรัพย์ต่างๆ เท่าๆกันทุกๆเดือน โดยที่เราจะไม่สนใจราคาของ หลักทรัพย์หรือสินทรัพย์นั้นๆเลย อันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับของการทำ DCA โดยวัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อที่จะเป็นการสร้างวินัยในการลงทุนนะครับให้เราลงทุนสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเพราะการทำ DCA นะครับจะมุ่งเน้นให้เราสะสมสินทรัพย์หรือว่าหลักทรัพย์นั้นๆเป็นระยะเวลาที่นานพอเพื่อให้สินทรัพย์ก้อนนั้นในวันที่ เช่นอย่างถ้าเราวางแผนว่าจะเกษียณนะครับเราก็จะมีเงินจำนวน มากพอหรือว่าสินทรัพย์ที่ใหญ่พอนะครับที่จะมาสร้างกระแสเงินสดให้เราต่ออีก แล้วคำถามครับว่าทำไมถึงต้องทำ DCA ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับสมมุตินะครับวันนี้ถ้าเราเป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะครับที่ ซื้อหุ้นอาจจะเป็น day trade หรืออาจจะเป็นนักลงทุนนะครับที่ไม่ได้วางระบบว่าเราต้องซื้อหุ้นทุกเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็น เราก็อาจจะขาดความต่อเนื่องในการลงทุนไปได้ DCA จะเข้ามาอุดช่องว่างในช่องนี้นะครับเรื่องของเวลาที่เราไม่มีเวลาในการติดตามข่าวสารต่างๆเราก็เลยเน้น นะครับที่จะซื้อหุ้นไปเลยโดยที่ไม่สนราคา ถ้าความคิดผมนะครับ DCA เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับจริงๆแล้วเหมาะกับทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเหมาะกับใครมากที่สุดนะครับก็คือเหมาะกับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วหรือทำธุรกิจอยู่แล้วและไม่มีเวลาติดตามข่าวสาร DCA ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สร้างวินัยให้เราเนี่ยซื้อนะครับหลักทรัพย์นั้นหรือว่าซื้อหุ้นตัวนั้นไปเลยทุกๆเดือนโดยที่ไม่สนราคานะครับเพราะเราจะมุ่งเน้นให้พอร์ตสินทรัพย์รวมของเรามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วถ้า ราคาหุ้นลดลงล่ะจะมีผลอะไรหรือเปล่า ลองนึกภาพตามนะครับว่าการทำ DCA เนี่ยเป็นการระบุจำนวนเงินที่แน่นอนนะครับในแต่ละเดือนว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเราวางไว้ว่า เดือนหนึ่งเราจะซื้อหุ้นนะครับในงบประมาณ 10,000 บาท ถ้าหุ้นราคาลดลงนั่นหมายความว่า เงิน 10,000 บาทเนี่ยจะซื้อจำนวนหุ้นได้มากขึ้นถูกต้องไหมครับเพราะราคามันถูกลงด้วยเงิน 10,000 เราจะซื้อหุ้นได้มากขึ้นแต่ถ้ากลับกันครับถ้าราคาหุ้นปรับตัวขึ้นเราก็อาจจะซื้อหุ้นได้น้อยลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อหุ้นไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หุ้นก่อนหน้านี้ก็จะได้กำไรในส่วนนี้ไปด้วยสุดท้ายแล้วมันก็คือการเฉลี่ยพอร์ตวัตถุประสงค์หลักๆที่เรามุ่งเน้นก็คือเป็นการสะสมสินทรัพย์ให้มีขนาดใหญ่พอ นะครับอันนี้คือจุดประสงค์หลัก แต่การทำ DCA นะครับก็ต้องดูด้วยว่าเป้าหมายนะครับในการลงทุนหรือว่าการทำ DCA อันนั้นของผู้ลงทุนเนี่ยนะครับคืออะไรนะครับอย่างเช่นสมมุตินะครับว่าถ้าผู้ที่ต้องการทำ DCA นะครับนักลงทุนที่ต้องการทำ DCA เนี่ย อายุสมมุตินะครับว่า25ถ้าเขาวางแผนว่าเขาอยากจะเกษียณตอนอายุ 50 นั่นหมายความว่าเขาจะมีระยะเวลาในการลงทุนหรือว่าเก็บเงินเนี่ยนะครับคือ25ปี นะครับแล้วก็มาดู สถิติย้อนหลังนะครับของหลักทรัพย์แต่ละประเภทนะครับอย่างเช่นหุ้นสมมุตินะครับหุ้น สถิติย้อนหลังนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยในรอบ10ปีเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 10% แต่ถ้าดูนะครับสมมตินักลงทุนนะครับที่ลงทุนใน10ปีที่ผ่านมานะครับถ้าย้อนหลังณปัจจุบันไป10ปีนะครับหมายความว่าเริ่มลงทุนตั้งแต่ปี53ปี54นะครับแล้วมาถึงวันนี้10ปี สิ่งที่เกิดขึ้นคือผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เป็นบวกหรือเป็น 10% อย่างที่สถิติเดิมบอกเอาไว้นะครับเพราะว่า10ปีนี้นะครับแน่นอนเราเกิดเรื่องของ วิกฤตในเรื่องของโรคระบาดทำให้ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เราตั้งเอาไว้ แต่เพราะฉะนั้นแล้วหุ้นถ้าเราลงทุนมากกว่า10ปีขึ้นไปความเสี่ยงตรงนี้ก็จะลดลงด้วย อย่างเช่นกลับมาที่ตัวอย่างเมื่อกี้ครับถ้านักลงทุนนะครับอายุ25ปี กะว่าจะเกษียณตอนอายุ50นะครับนั่นหมายความว่ามีเวลาอีก20ปี25ปีถ้าเราดูแล้วว่าโอเคหุ้น อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราสามารถ DCA ได้นะครับหรือว่ากองทุนรวมหุ้น แต่ถ้าเราดูว่าเราต้องการที่จะเกษียณ นะครับสมมติวันนี้นักลงทุนอายุ40นะครับแล้วต้องการเกษียณตอนอายุ50นั่นหมายความว่าเขามีระยะเวลา10ปีถ้าเรานับนะครับตั้งแต่วันนี้ไปอีก10ปีข้างหน้า ซึ่งมันก็มีปัจจัยอีกหลายๆอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับอย่างตอนนี้แน่นอนครับเศรษฐกิจอยู่ในช่วงของ ตกต่ำและแน่นอนครับว่าช่วงตกต่ำก็ต้องมีช่วงฟื้นฟูช่วงเติบโตแล้วก็ไปเติบโตเต็มที่อันนี้คือวัฏจักรเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเลือกลงทุนใน DCA นะครับในหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความเข้าใจในภาวะเศรษฐกิจด้วย ถ้านะตั้งแต่ตอนนี้นะครับไปอีก10ปีข้างหน้าก็มีโอกาสสูงนะครับที่เศรษฐกิจจะเริ่มกลับขึ้นมาฟื้นตัวนะครับในรอบอีก10ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าสินทรัพย์ประเภทไหนที่จะล้อไปตามวัฏจักรเศรษฐกิจ นั่นแหละครับก็คือประเด็นที่ผมกำลังจะพูดต่อมาว่าถ้าทำ DCA แล้วควรจะ DCA ในอะไรดีเพราะว่าทุกวันนี้สินทรัพย์ทางการเงิน ก็จะมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวมหุ้นกองทุนรวมพันธบัตรกองทุนรวมต่างประเทศ กองทุนรวมที่เป็นตลาดเงินระยะสั้น หรือกองทุนรวมที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์อย่างทองน้ำมันเองก็แล้วแต่ คำตอบก็คือจะย้อนกลับไปที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับว่าเรามีความเข้าใจในวัฏจักรเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนถ้าเราเข้าใจวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับเราก็สามารถเลือกนะครับสินทรัพย์ให้เหมาะสมกับวัฏจักรเศรษฐกิจแล้วก็เป้าหมายของเราได้ แต่วันนี้ผมอาจจะหยิบมาแค่เปรียบเทียบหลักๆนะครับระหว่างการทำ DCA ในหุ้นกับกองทุนรวม วันนี้นะครับข้อแตกต่างกันมีเรื่องเดียวเลยครับคือเรื่องของเวลาและความรู้ ถ้าวันนี้เรามีเวลาเรามีความรู้การที่เราเลือก DCA ในหุ้นก็อาจจะตอบโจทย์เรามากกว่าเพราะว่าเรามีความยืดหยุ่นในการเลือกได้สูงนะครับมีความคล่องตัวในการปรับเปลี่ยนพอร์ตได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีความรู้และใช้การวิเคราะห์เลือกลงทุนด้วยตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามากระทบเราก็จะสามารถตัดสินใจ ปรับพอร์ตได้ทันทีเลย แต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีความรู้และเราไม่ได้มีเวลาการเลือก DCA ในกองทุนรวมเนี่ยก็จะตอบโจทย์มากกว่าครับเพราะว่ากองทุนรวมเนี่ยเขามีผู้บริหารผู้จัดการกองทุนนะครับที่มีความรู้สูงและมีประสบการณ์สูงและทำงานติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาและไม่มีความรู้สำหรับการทำ DCA ในกองทุนรวม ทีนี้นะครับมาถึงเรื่องของข้อระวังนะครับในการทำ DCA มีอะไรบ้างเริ่มจากประเด็นแรกการทำ DCA ไม่ควรทำ DCA ในหุ้นหรือว่า หลักทรัพย์หรือสินทรัพย์ที่เป็นขาลง หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เราจะซื้อหุ้นหรือสินทรัพย์ตัวนั้นได้ถูกลงก็จริงแต่ถ้าเป็นระยะยาวนะครับ10ปี20ปีแล้วมันยังเป็นขาลงอยู่สุดท้ายแล้วครับมูลค่าพอร์ตรวมณวันที่คุณ เกษียณเนี่ยมูลค่าพอร์ตอาจจะน้อยกว่ามูลค่าเงินที่คุณลงทุนไปก็ได้ มันก็จะย้อนกลับมาที่เรื่องเดิมครับก็คือเรื่องของความเข้าใจในภาวะเศรษฐกิจด้วยนะครับจริงๆแล้วเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องให้ความสนใจถึงแม้ว่าถ้าเราเลือกลงทุนในกองทุนรวมที่มีผู้จัดการกองทุนที่มีความรู้แล้วเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องควรจะเข้าใจนโยบายด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจนโยบายหรือว่าพื้นฐานเศรษฐกิจก็สามารถนะครับถามผ่านทางคอมเมนต์นี้ได้นะครับหรือใครอาจจะมีเพื่อนนะครับที่เรียนการเงินเรียนเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าเพื่อนๆเหล่านี้ที่เรียนมาก็จะมีความรู้ตรงนี้ด้วย ก่อนที่จะจบนะครับสำหรับ EP ในวันนี้นะครับก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยเรื่องของ ความรู้เล็กๆน้อยๆในการ timing หรือว่าการเลือกลงทุนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับว่าควรจะเลือกลงทุนในกองทุนรวมประเภทไหนหรือว่า สินทรัพย์หลักทรัพย์หรือหุ้นประเภทไหน อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้เศรษฐกิจอยู่ในช่วงที่ตกต่ำ และแน่นอนครับว่าเศรษฐกิจนะครับมีวัฏจักรอยู่แล้วถ้ามีช่วงตกต่ำก็ต้องมีการฟื้นตัวการเติบโตและมีการเติบโตเต็มที่ ส่วนหลักทรัพย์หรือว่าสินทรัพย์ที่เหมาะในช่วงนี้แน่นอนว่า ช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับต่ำ ถ้าฟื้นตัวเนี่ยดอกเบี้ยจะค่อยๆเริ่มปรับตัวขึ้นจากเงินเฟ้อที่ค่อยๆขยับตัวมา ถ้าอยากทำความเข้าใจเรื่องเงินเฟ้อนะครับผมก็อธิบายไปแล้วนะครับใน EP ที่3นะครับหรือใน EP ก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถเข้าไปฟังกันได้พอทีนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มปรับตัวขึ้นเนี่ยเวลาที่ดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาของพันธบัตรจะวิ่งผกผันกับอัตราดอกเบี้ยโลกนั่นหมายความว่าถ้าดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น ราคาพันธบัตรจะลดลง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการเลือกลงทุน ในกองทุนพันธบัตรหรือพันธบัตรในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่กลับกันครับถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยปรับตัวเป็นขาขึ้นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีพอเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีใช่ไหมครับบริษัทจดทะเบียนต่างๆในตลาดหุ้นเนี่ยก็จะมีผลประกอบการที่เพิ่มมากขึ้นก็จะส่งผลทำให้ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นไปได้นะครับอันนี้คือในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับสำหรับตลาดหุ้นแต่ถ้าในระยะสั้น ถ้าดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้น อาจจะกดดันตลาดหุ้นในระยะสั้นได้เพราะว่าการที่ดอกเบี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ไปกดดัน หรือว่าเพิ่มภาระต้นทุนทางการเงินของบริษัทต่างๆที่มีการกู้ยืม ก็จะกดดันในเรื่องของผลประกอบการในระยะสั้นได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นเรื่องของข่าวสารนะครับที่เราต้องคอยติดตาม หรือถ้าอยากนะครับติดตามข่าวสารใหม่ๆหรืออยากให้ผมเนี่ยอัปเดตเรื่องราวข่าวสารข้อมูลประเภทไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้และสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับการลงทุนส่วนใน EP หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนะครับฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ